สวัสดีเจ้า มามีจิ๊บคีตา สตอรี่นะเจ้า วันนี้จะมาแจ้งกำหนดการคร่าวๆการเคลื่อนขบวน การเดินธรรมยาตราเทศสันถี เสนอชื่อครูบาศรีวิชัย สู่บุคคลสำคัญของโลกนะเจ้า ในวันที่ หนึ่ง มิถุนาจะมีการจัดเตรียมขบวนแห่ ณ วัดพระพุทธบาทห้วยต้มนะเจ้า ในวันที่ สอง มิถุนาจะมีการเคลื่อนขบวนจากวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม มายังวัดมณฑลวงศาราม หลังจากนั้นในช่วงบ่ายก็จะเคลื่อนขบวนจากวัดมณฑลวงศาราม ไปยังวัดพระพุทธบาทผาหนาม และค้างคืนที่วัดพระพุทธบาทผาหนามหนึ่งคืนนะเจ้า ในวันที่ สาม มิถุนายน ในช่วงเช้าเคลื่อนขบวนจากวัดพระพุทธบาทผาหนาม เพื่อส่งต่อให้อบตเวียงแก้วณลานบริษัทไทโทน เพื่อเคลื่อนขบวนไปยังวัดแม่ตืนเจ้า ในวันที่ สี่ มิถุนาเคลื่อนขบวนจากวัดแม่ตืนไปยังวัดบ้านปาง และพักค้างคืนที่วัดบ้านปางหนึ่งคืนเจ้า และในวันที่ ห้า มิถุนาเคลื่อนขบวนจากวัดบ้านปาง ส่งต่อให้อำเภอบ้านโฮ่งณปากทาง เข้าบ้านแม่อีไหต่อไปเจ้า